สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับ โอ้โหเห็นภาพนะครับ รู้สึกประทับใจมากๆเลยนะ ยินดีกับนกพงศกรแสนปากดีด้วยนะครับ ศิลปินหมอลำเสียงวิหก บอสนกเนี่ยเป็นคนดีนะ เป็นคนดีมากๆเลย แล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะครับ ในเรื่องของชื่อเสียงเนี่ย ก็จะมีในเรื่องของความดีของนกพงศกรที่ ร่วมด้วยช่วยกันกับแฟนคลับนะครับ ในการสร้างหอระฆังเสียงวิหก ซึ่งตอนนี้ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ โดยทางนกพงศกรเองเนี่ยเขาก็ กล่าวนะครับว่าเกิดมาชาติหนึ่งเนี่ย ก็ภูมิใจในตัวเองมากๆนะครับ แล้วก็ครอบครัวเสียงวิหกหลายที่ได้มีโอกาสเป็นสะพานบุญพาพี่น้องสร้างเพื่อบำรุง พระพุทธศาสนานะครับ เพื่อวัด เพื่อพี่น้องชาวคอใหญ่ บุญบ่สร้างปาฏิหาริย์ก็บ่เกิด มันแม่นคำผู้ใหญ่เว้าอีหลีติครับ แต่ก่อนมีแต่เฮ็ดมีแต่สร้างด้วยใจบ่เคยหวังสิ่งใด สิได้หยังกลับมานะครับทำด้วยใจบริสุทธิ์แต่ก่อนลูกหลานก็พอหาได้นะบ่ได้มีชื่อเสียงอย่างหลาย ทุกมือนี่ไปใสก็มีแต่คนรู้จักมีแต่คนรักคนเมตตา หรือว่าที่ลูกหลานได้มีอยู่มีกินเจริญก้าวหน้าทุกวันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าผลบุญที่สร้างมาก็เป็นได้นะครับ การทำบุญมันอาจจะบ่เห็น มือนี้มืออื่นแต่มันไม่ทำให้ชีวิตคนอื่น หรือทำให้ชีวิตเราเนี่ยตกต่ำลงแน่นอนมันเพียรทำเอาเด้อน้องนุ่ง ก็หมายความว่าถ้าเกิดเด็กรุ่นใหม่มาเห็นอะไรแบบเนี้ย ก็สามารถที่จะทำตามได้นะเพราะว่านี่คือสิ่งที่ดีนะครับสิ่งที่เราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเห็นว่า นักร้อง ที่มีอาชีพเต้นกินรำกินเนี่ยเขายังสามารถที่จะสร้างผลบุญผลกุศลตรงนี้ได้การมีอาชีพเต้นกินรำกินเนี่ยมันเป็นอาชีพที่สร้างความบันเทิงสร้างความสนุกสนานให้กับคนที่รับชม และสิ่งที่เราเห็นตรงหน้าเนี่ยเราอาจจะเห็นมันเป็นแค่ความบันเทิงความสนุกสนานความม่วนความมันแต่เบื้องหลังเนี่ยศิลปินก็ทำบุญนะครับศิลปินก็เอาเงินจากพี่น้องนะครับไม่ได้เอาไปทำในทางที่ไม่ดีเลยแต่เอาไปลงทุนเอาไปทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์และเป็นการสร้างสิ่งที่จารึกว่านี่คือผลบุญผลกุศลและเป็นการทนุบำรุงศาสนาเพื่อวัด เพื่อพี่น้องชาวคอใหญ่นี่คือบุญที่สร้างนะครับที่เกิดจากสิ่งที่เราทำ เกิดจากแรงกายแรงใจที่พี่น้องศรัทธาแล้วก็ช่วยกันตรงนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ดีมากๆที่แอดดิวอยากจะนำเสนอมากๆนกพงศกรเนี่ยเป็นคนดีมากๆแล้วก็เป็นคนที่ ผู้นำ ที่ถือว่าเป็นต้นแบบให้กับ คนรุ่นหลังได้เห็นว่าเออฉันนำพาสิ่งดีๆตรงนี้ให้คนอื่นได้เห็นนะว่าศิลปินอย่างฉันเนี่ยไม่ได้กะโหลกกะลานะไม่ได้เป็นศิลปินที่สามารถเต้นได้ร้องได้เพียงอย่างเดียวแต่ฉันก็สามารถสร้างบุญสร้างกุศลให้กับคนอื่นเห็นได้ว่าความดี ที่ฉันมีเนี่ย ต่อให้ฉันตายไปมันก็ยังสามารถที่จะให้ทุกคนจำชื่อฉันว่าเนี่ยแหละคือหมอลำเสียงวิหกนะครับหมอลำเสียงวิหกเนี่ยคือการขยายไปทั่วองค์กรของเสียงวิหกเลยนะครับไม่ใช่แค่ พิมพ์แค่ชื่อนกพงศกรแต่คำว่าหมอลำเสียงวิหกหมายถึงศิลปินทุกคน ที่ร่วมด้วยช่วยกันทุกคนได้บุญกันทั่วหน้าครับรวมถึงแฟนคลับด้วยนะเราอยากจะบอกเลยนะครับว่าองค์กรนี้คือน่าติดตามมากแล้วก็เป็นองค์กรที่ถ้าใครได้ติดตามอยู่เนี่ยถือว่าติดตาม วงไม่ผิดครับเพราะว่าวงเนี้ย เป็นวงที่ใจบุญสุนทานแล้วก็เป็นวงที่ชอบทำบุญนะเห็นไหมครับเวลาออกไปร้องเพลงที่ไหนก็แล้วแต่ตามต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีเก็บจตุปัจจัยนะครับแล้วก็ทำบุญทำทานนะเอาไปสร้างสาธารณกุศลอะไรประมาณนี้นะก็ ใครเห็นก็ทำบุญทำทานไปเถอะนะบุญก็ได้แก่ตัวเองนะครับช่วยๆกันไปหอระฆังใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะสมบูรณ์แบบแล้วดังภาพที่แอดให้ดูนะครับก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วยังไงก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจนะ ทำบุญชาตินี้นะครับก็ได้ชาตินี้แหละไม่ต้องรอชาติหน้านะ ผลบุญก็ทำให้เสียงวิหกเนี่ยจะเดินในหน้าที่การงานต่อๆไปแต่ท้ายท้ายสุดนะครับท้ายสุดเลยสิ่งที่เสียงวิหกทำเนี่ยไม่ใช่แค่การที่เสียงวิหก แค่สร้างศาลาหรือสร้างหอระฆังเพียงอย่างเดียวนะครับแต่สุดท้ายท้ายสุดมันก็คือการทำให้ตัวของเสียงวิหกเนี่ย นะครับได้เป็นที่ยอมรับของทุกคนที่เข้ามารับชม เพราะอะไรครับเพราะคนเห็น จากการกระทำข้างในของพวกเขา จากสิ่งดีๆของพวกเขาและความสามารถของพวกเขาอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด ความสามารถของพวกเขานิสัยของพวกเขานะครับแล้วก็การที่พวกเขาเป็นคนแบบเนี้ย คนเลยติดตามไม่ใช่เกี่ยวกับที่ว่าเขาเพิ่งจะมาสร้างหอระฆัง แต่ความเป็นจริงคือคนที่ติดตามเนี่ยเขามองที่เนื้อแท้ของ องค์กรของหมอลำเสียงวิหก แล้วก็ตัวบอสนกเองด้วยนะครับ นิสัยดีนะครับเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนที่คิดดีทำดี แม่ยกเขาเห็นครับ เขาเลยร่วมด้วยช่วยกันนะเขาเลยมีความศรัทธาเขาเลย มีความรักให้แก่องค์กรองค์กรนี้ เนี่ยแหละคือสิ่งที่ถูกต้องนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยได้ผลบุญผลกุศลไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็พี่น้องชาวค้อใหญ่ทุกท่านด้วยนะได้บุญกุศลในครั้งนี้นะครับถ้าเสร็จเมื่อไหร่นะครับก็จะเฮงเฮงปังปังกันไปพร้อมกันทั่วหน้าเลยนะฮะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ